ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูออเดอร์ต่อไปกันนะคะ อันนี้ จุดเข้าที่รับต้านเหมือนเดิมนะคะ อ่านแท่งเทียนประกอบเนาะ อันนี้ทะลุแนวนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวตรงนี้ นี่คืออีกแนวหนึ่งนะ อ่าชนแนวแล้วขึ้นไป เทรนหลักเป็นขึ้นนะคะ อ่าเกิดแท่งแดงแท่งนี้มาชนแนวระดับนี้นะคะ แนวแนวตรงตรงนี้นะ มันปิดขึ้นอ่ะรอดูแนวนี้นะคะ อันนี้คือแนวหนึ่งนะคะทะลุแนวแล้วนะ อ่ะโอเคเรามาจ้องเลยค่ะ เราดูแค่อ่านกราฟแท่งเทียนนะคะ โอ้อันนี้เจ็ดสิบหกโอเคไม่เป็นไร อันนี้เป็นการเข้าออเดอร์ให้ดูแล้วกันเนาะ ถ้าแท่งนี้ปิดอยู่เหนือเส้นนี้นะคะ เราจะรอกดขึ้นโดยการที่รอให้มันย่อใกล้เส้นตรงนี้นะคะ เราจะกดขึ้น แต่อันนี้มันขึ้นไปถึง ถึงแนวนี้แล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ปิดกลางๆแท่งมันจะสามารถขึ้นต่อได้นะ อ่ะโอเค ปิดเหนือรอให้มันลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะกดขึ้น ย่อ โอ้โห ไม่ไม่ย่อเลยค่ะ <laughs> โอเค อันนี้แท่งนี้ไม่ย่อเลยนะ ถ้ามันย่อลงมาจังหวะเวลานี้นะคะ สามสิบ นับถอยหลังนะคะ ถึงศูนย์หนึ่ง ถ้ามันย่อลงมาใกล้เส้นเนี้ย แนวรับนี้เราจะกดขึ้น อ่ะ ลงมานิดนึง น่าจะไม่ทันเวลาแล้วล่ะ สาม สอง อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ทันเนาะ อันนี้จะชนแนวละ รอดูว่ามันจะยังไงนะคะ อันนี้คือแนวต้านนะคะ ต้านตรงไหน ต้านนี้จุดหนึ่งนะคะ อ่ะ จุดหนึ่งเราจับขึ้นมา อ่ะ อันนี้ต้านนี้จุดหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค ทะลุแนวแล้วค่ะ ทะลุแนวนะ โอ้ ทะลุแนวแล้ว อันนี้มันมันเป็นเทรนขาขึ้น เดี๋ยวเราจะรอช้อนข้างล่างแล้วกัน มา นิดนึง โอเค อันนี้นะคะ ปิดแท่งเขียวแท่งนี้อ่านว่า แท่งเขียวแท่งนี้นะคะ ปิดอยู่เหนือแนวต้านนะคะ เกิดเป็นแนวรับใหม่นะคะ รอมันย่อใกล้เส้นแนว แล้วเรากดเข้าออเดอร์ค่ะ อ่า ลงมาลึกเดี๋ยวเราจะช้อนนะ ย่อลงมาอีกค่ะ เดี๋ยวจะซอยไปสองไม้นะคะ วิธีการแก้ไม้ อ่า โอเค เราซอยละ ถ้ามันปิดเหนือจุดที่เราซอยเราจะชนะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ การวิเคราะห์ของเรามันจะแม่นแม่นยำแค่ไหนนะคะ จริงๆแล้ว กราฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะ เพราะมันมีแนวยิบย่อยเยอะมากนะคะ สำคัญที่การเลือกกราฟด้วยนะ มาลุ้นกันนะคะว่าออเดอร์ที่เราซอยไม้เข้าไปเนี่ยจะ win ไหมนะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้ อ่ะ เราวิเคราะห์ถูกทางแล้วล่ะ มาดูกัน มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้ามันแพ้เราก็ต้องควรที่จะต้องแก้ไม้ได้นะคะ มาดูกันเนาะ เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ นิดนึง นิดนึง อ่า โอเค เราชนะจุดที่สองนะคะ จุดซอยสองไม้เท่ากับว่าไม้นี้เรา กำไรนะคะ เสี่ยงเหมือนกันเนาะอ่ะโอเค อันนี้ปิดแดง อ่ะพอปิดแดงปุ๊บแดงปิดอยู่ใต้เส้นนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะลงนะคะ เพราะแดงนี้นะคะ ปิดอยู่ใต้เส้นอ่าอะไรนะ เส้น แนวต้านนะคะ แต่ว่ากราฟมันขึ้นอ่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะลองซอยไม้ไม่ทันละค่ะ เพราะเวลาเวลาหมดเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ลองปล่อยมันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไม้หน้าเอาเนาะ ถ้าเราแพ้นะคะ ลองลุ้นกันอ่ะ มาวิเคราะห์แท่งต่อไปเพื่อที่จะแก้ไม้นะคะ ถ้าแพ้นะ อ่ะ เหมือนโชคจะเข้าข้างเรานะคะ อ่าออเดอร์นี้นะคะ ชนะนะ ถ้าเข้าอีกออเดอร์หนึ่งคือต้องรอให้มันย่อตรงนี้แล้วก็กดลงได้นะคะ อ่าโอเค สี่นาทีแล้ว เดี๋ยวขอปิดก่อน